ทำสายคล้องแมสสี fruity fruity กันดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นคลิปที่สอนทำแบบง่ายมากนะคะ นี่จะเป็นชุดสีที่เมย์ใช้ในวันนี้นะคะ จะมีสีฟ้า สีน้ำเงินเนาะ แล้วก็สี เหลือง สีเขียว แล้วก็สีส้มนะคะ ก็ใช้สีที่มีนะลูกค้าเป็นสีลูกปัดที่เรามีนะคะ นี่ก็จะจับสีออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ เริ่มต้นนะคะด้วยการเอา stopper ค่ะร้อยลงไปในเอ็นนะคะ แล้วก็ย้อนกลับที่ตัวอ่า stopper นะคะ แล้วก็ใส่ห่วงลงไปเนาะ เสร็จแล้วเราก็บีบค่ะให้แน่นเลยจ้า อย่าลืมนะเวลาเราหนีบบีบอ่า stopper เนี่ย เราต้องเช็คดูด้วยนะลูกค้าว่ามันแน่นพอหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ห่วงค่ะ ตะขออ่าใส่ตะขอก้ามปูนะคะ ใส่ลงไปนะ แล้วเราก็จะปิดห่วงให้แน่นนะจ๊ะ ไม่ให้มีรอยต่อเลยนะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มต้นค่ะด้วยการ mix สีลูกปัดทั้งหมดที่เราเลือกไว้แล้วนะคะ เอาลงไปในถ้วยเซรามิกหรือว่าถ้วยอะไรก็ได้นะคะของเราเนาะ อันนี้ก็เมย์เมื่อถ้าใครเห็นเมย์จะมีคลิปที่เมย์แบบแยกสีลูกปัดค่ะ เมย์ก็นั่งเพลินๆรู้สึกแบบเป็นกิจกรรมที่เป็นศิลปะบำบัดมากนะ นั่งแยกสีลูกปัด ลูกปัดอะเวลาเขามา อันนี้คือเซตที่เมย์มาเนี่ยจะเป็นเซตลูกปัดอ่าลูกปัดตัว เป็นเซตที่เป็นกล่องสุ่มนะคะ เราก็ไม่ได้เลือกสีลูกปัดไว้เนาะ ก็จะแบบ mix mix แบบนี้นะ เหมือนทำขนมเลยลูกค้าสนุกดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะใช้เข็มร้อยลูกปัดค่ะ นี่จะเป็นเข็มร้อยลูกปัดนะคะ ที่ของร้านลูกปัดเองนะคะ สามารถแอดไลน์มาสั่งได้ที่ ไอ ดี เอ่อ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอดลูกปัดนะลูกค้านะ อันนี้ถูกมากเลยค่ะ ประมาณ ห้าอัน ยี่สิบ บาทเองมั้ง ใช้ได้นานมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข็มค่ะ สอดแบบเหมือนสวนสวนแบบแทงแทงอ่ะ แทงแทงไปเรื่อยอ่ะ แทงเข้าไปแค่นี้ก็จะได้ลูกปัดลงไปใน อ่า จะได้ลูกปัดลงไปในเอ็นเลยนะคะ ง่ายมากนะคะ คือจะดีกว่าเข็มร้อยลูกปัดทั่วไปตรงที่หนึ่งเลย รูของน้องจะใหญ่นะคะ ปัญหาของเข็มร้อยลูกปัดที่มีตามท้องตลาดนะคะ ก็คือรูของของเข็มอะค่ะ ตัวเข็มเองอะจะใหญ่จะเล็กมากแล้วเราจะไม่สามารถเอาเอ็นใส่ลงไปได้นะคะ แต่ว่าเข็มร้อยลูกปัดรุ่นนี้นะจะสามารถใส่เอ็นลงไปได้เกือบทุกชนิดเลยนะคะ อ่ะแล้วเราก็แค่แบบแทงแทงนะคะ เพลินมากนะคะ ทำแป๊บเดียวได้ไม่รู้จะกี่เส้นนะคะ เซตนี้ค่ะเมย์ก็ตั้งใจว่าจะเอาไปทำขายใน Shopee นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าตอนนี้เห็น อ่า เราอยากจะมีรายได้พิเศษนะคะ ก็สามารถเอาไปขายใน Shopee ได้เลยนะคะ ใครที่อยากให้เมย์สอน อ่า สอนอัพสินค้าขึ้น Shopee ยังไงอะไรยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าเมย์ก็ไม่แน่ใจว่าเมย์จะ อ่า ว่าถ้าเมย์เอาคลิปแบบสอนเอาสินค้าขึ้น Shopee หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย มา มาเอาขึ้นให้ลูกค้าดูไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะชอบไหมหรือว่า เทคนิคการวางสีจับสีหรือเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปของเมย์เนี่ยเมย์ก็ไม่แน่ใจไงว่าลูกค้าจะชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าชอบนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเพราะว่าคอมเมนต์ YouTube เนี่ยเมย์ได้เมย์จะเป็นคนดูเองนะคะแต่ว่าถ้าเป็น ไลน์ ไอ ดี แอดลูกปัดเนี่ยจะมีแอดมินนะคะน้องแอดมินคอยตอบอยู่นะคะเนาะเรานั่งทำแบบนี้นะแป๊บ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 นะคะก็จะได้แล้วค่ะเสร็จสิ้นแล้วเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะหรือถ้าใครแบบอยากฟินนะคะก็เอามือจับแล้วก็มาหมุนหมุนหมุนเอาใส่ลงไปได้เลยนะคะสำหรับเทคนิคการจับสีลูกปัดนะคะวันนี้นะคะเมย์ก็ search หาใน Pinterest เลยค่ะลูกค้าหาคำว่าอ่า color อ่า color palette นะคะก็จะได้สีนะคะซึ่ง มันเหมือนกันคือเทคนิคของการทำสร้อยทำงานลูกปัดเนี่ยเราแค่จับสีนะเหมือนเราระบายสีเลยแค่เราใช้ชุดสีที่ถูกต้องอ่ะงานเราก็จะมีความน่ารักมากกว่านะคะส่วนใครที่มีเครื่องร้อยลูกปัดนะคะตอนนี้เมย์กำลังไปเอาเครื่องร้อยลูกปัดที่ร้านมาแล้วนะรู้สึกว่าเครื่องร้อยลูกปัดน่ะจะใช้งานได้ดีมากเลยแล้วก็เร็วมากด้วยนะคะแต่ว่าตัว ตัวลูกปัดที่ใช้วันนี้นะคะที่อยู่ในคลิปนี้นะคะจะเป็นลูกปัดลูกปัดจีนนะคะไซส์เล็กสุดก็คือไซส์อ่าสองมิลนะคะก็จะเป็นไซส์ที่เล็กมากนะคะก็แนะนำให้ใช้เป็นลวดร้อยอ่าเป็นเข็มร้อยลูกปัดที่เป็นแบบลวดดีกว่าเพราะว่าเมลองตัวลูกปัดเบอร์นี้นะคะใช้กับเข็มร้อยลูกปัดของเครื่องร้อยลูกปัดแล้วมันมันไม่ได้นะคะเพราะว่าเหมือนตัวลูกปัดน้องจะเล็กเกินไปแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าใช้กับเข็มได้เลยค่ะทำแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าลูกค้าแบบถนัดนะคะก็เอาแบบเอามาวางไว้ในอุ้งมือเรานะคะแล้วก็เอาถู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 เข้าไปก็ได้เลยนะคะก็แค่เราเริ่มต้นค่ะคืองานลูกปัดเนี่ยมันต้องเริ่มทำไงต้องลองทำดูนะคะเส้นเนี้ยแต่ละเส้นนะคะเขาก็จะมีความ สวยงามไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะอยู่ที่การวางสีลงไปจับสีลงไปนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะคะที่เมย์นำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ส่วนใครพอทำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอา stopper ค่ะร้อยลงไปในเอ็นนะคะแล้วเราก็จะย้อนตัวตัวเอาใส่ห่วงนะคะแล้วก็จะย้อนตัวเอ็นลงไปใน stopper นะคะแล้วก็จะย้อนลงไปในส่วนของลูกปัดค่ะแล้วก็ดึงนะคะให้ตึงเลยค่ะลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้คีมบีบนะสายคล้องแมสเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะคะเราจะไม่ใช้ เราจะไม่ใช้แบบยืดนะคะเราจะใช้เอ็นแบบไม่ยืดนะอย่าลืมนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้เนาะว่าเออเห็นในหลายๆคลิปที่แบบเขาใช้เอ็นร้อยลูกปัดแบบยืดเนี่ยไม่ใช่นะคะเอ็นร้อยลูกปัดแบบยืดต้องใช้กับสร้อยข้อมือนะคะที่ไม่ต้องการมีตะขอเนาะส่วนเอ็นร้อยลูกปัดแบบไม่ยืดเนี่ยเราจะเอามาเพื่อความแข็งแรงนะคะหรือว่าถ้าให้ดีก็เป็นงานสลิงเลยก็ได้นะคะแต่งานสลิงเนี่ยน้องจะแข็งแล้วน้องจะทำสตทำตะขอยากนิดนึงนะคะอ่าแค่นี้เองค่ะก็เก็บตัวปลายเชือกให้เรียบร้อยนะคะไว้ในปลายของลูกปัดทั้งสองฝั่งค่ะเมื่อกี้เราทำเสร็จฝั่งนึงแล้วนะเราก็กลับย้อนกลับมาอีกฝั่งนึงแค่นี้เองก็จะได้สายคล้องแมสลูกปัดสี fruity fruity นะคะน่ารักน่ารักอีกหนึ่งเส้นแล้วนะคะลูกค้า ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้เมย์ดูได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอดลูกปัดเนาะพอลูกค้าส่งคลิปส่งรูปส่งอะไรมาอย่างเงี้ยน้องแอดมินเขาก็จะมาบอกนะคะ หรือว่าจะไปโพสต์ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะได้เลยเนาะอ่านี่เสร็จแล้วนะคะ ได้หนึ่งเส้นแล้วนะคะ วันนี้ก็จะใช้สีแบบนี้นะคะ แล้วก็งานสำเร็จของเรานะคะ เสร็จแล้วเสร็จสิ้นออกมาเป็นสายคล้องแมส Fruity Fruity ค่ะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เมย์จะมีคลิปดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้กับลูกค้าทุกๆคนในทุกๆวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์เมซินีที่กันทาจ้า